สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็ เจออีกคลิปครับผมนะก็มาเจออีกคลิปก็มาดูความคืบหน้านะครับ ว่า พอมองพี่น้องของเรา ของผมนะครับพอมองภาพออกยังครับผม เป็นรูปร่างแล้วครับใส่เสื้อใส่ผ้านะครับ เริ่มแต่งตัว ก็จะผมว่าก็จะดูดีนิดนึงนะครับ ครับ ใส่เสื้อใส่ผ้าแล้วนะครับผมใส่หลังคงหลังคาอะไร นะครับหลังคาก็ใส่แล้วนะครับผมนะครับ ตัวบังเครื่อง ก็ใส่แล้วนะครับนะครับ ก็ อัปเดตครับอัปเดต ครับ เป็นไงครับพี่น้อง พอดูดีขึ้นไหมครับ นะครับหลังคานะครับผม หลังคาผมเอาหนึ่งเมตรนะครับพี่น้องหลังคาหนึ่งเมตร หลังคาหนึ่งเมตรนะครับความกว้าง ความสูงหนึ่งเมตรความกว้างหนึ่งเมตรยาวเมตรสามสิบนะครับ ด้านหน้าครับเมตรสามสิบนะครับผม ก็ วันนี้ก็ จะถอดแล้วนะครับนะก็ ถึงเวลาแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมติดระบบอะไรหมดแล้วนะตัวยกผ่านผมก็ติดแล้วนะ เนี่ยผมเชื่อมเป็น เข้าโค้งไว้แล้วนะครับ ตัวยกผ่านนะครับ นะครับ ตัวยกผ่าน เชื่อมแล้วสามสิบเซนนะครับสามสิบเซนหักลบออกก็จะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่านะครับเพราะว่า สามสิบเซนตัวนี้จะกินเข้าไปแล้วนะ นี่กินเข้าไปก็ น่าจะเกือบสิบเซนแล้วนะเหลือไปยังยี่สิบเซนถ้าผมต่อตรงนี้ผมจะใช้อยู่ประมาณยี่สิบกว่านะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับต่อตรงนี้นะครับ อันนี้ผมมาเข้าด้านในนะครับเข้าด้านในตรงนี้นะครับผม ครับ กระบอกก็ ผมติดด้านข้างนะครับนะครับ หลังคา ครับประมาณนี้หลังคานะครับ control ก็ จุดเดิมนะครับผม control ผมจะติดที่จุดเดิมนะครับตรงนี้นะครับ control ครับ เนี่ยติดจุดเดิมครับ ชุดพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ คันเร่ง พื้น ก็จุดเดิมนะครับ ตัวเหยียบคันเร่งนะครับตัวนี้เป็นตัว เบรกนะครับ ครับ อันนี้เป็นหน้ากากครับผมแตกแล้ว <laughs> นะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับนะ ตัวนี้จะเป็น รูปทรงจะคล้ายๆหัวลูกศรนิดนึงนะครับผมตัวนี้จะ slope ลงนะครับมันจะไม่สูงครับผมผมไม่เอาสูงด้านหน้านะครับตัวนี้ผมเอาแค่ข้างละหกสิบเซนนะครับตัวนี้หกสิบเซนนะครับผม นี่นะครับถ้าประกอบแล้วมันก็จะเป็นออกมาในลักษณะนี้แหละครับ นะครับพี่น้อง นะครับ รถคันนี้ ผมบอกตรงรถนี่ที่พี่น้องบางท่านอาจจะคิดว่าชุดทำคานหน้าเนี่ยยากนะครับทำคานหน้ายาก ทำตัวคันซียากหรือทำ ตัวโครงรถยาก ผมว่าสำหรับผมนะครับผมผมจะยากพวกนี้ครับผม เนี่ยพวกทำไอ้ ไอ้ทำ roll bar เนี่ย roll bar ของเครื่องเนี่ย พวก พวกทำ roll bar นะครับพวกไอ้ทำไอ้ตัวข้างเนี่ยเนี่ย กับไอ้ หลังคาเนี่ยครับนี่เนี่ย สำหรับผมนี่ ผมเหนื่อยครับทำพวกตัวนี้นะครับผมเหนื่อยเพราะว่าอะไร ผมไม่มีฝีมือในการดัดเหล็กนะครับผมนะครับ ผมไม่มีฝีมือในการดัดเหล็กนะครับ ผมเหนื่อยครับ สำหรับผมแล้วพอจะเข้ามาในระบบพวกนี้ปุ๊บนี่ ผมจะรู้สึกว่าผมจะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับผมรู้สึกจะเหนื่อยนะครับเพราะว่า ฝีมือดัดเหล็ก ผมไม่มีนะครับ นะครับ ดัดแล้วมันไม่สวยนะครับผมผมจะลำบาก ในการทำนะครับส่วนอื่นๆนะผมว่า ไม่มีอะไรน่าจะยากนะครับตัวอื่นนะครับผมจะยากพอถึงขั้นมาในจุดนี้ผมจะจะคิดหนักในจุดนี้ทันทีเลยครับผมนะครับ จะคิดหนักในการทำจุดตกแต่งนี่แหละครับนะเพราะผมมันเป็นคนที่ไม่ละเอียดนะครับพี่น้อง ผมไม่ใช่ว่าฝีมือจะละเอียดทำงานละเอียดขนาดนั้นนะครับมันเลย เหมือนกับว่า มันเป็นขัดขัดยังไงไม่รู้นะครับเป็นขัดขัดมันเหมือนกับไม่คล่องนะครับผมนะเนาะ ก็สรุปแล้วไอ้ เจ้าของรถเอาเอายางตัวใหม่มานะครับผมนะฮะ เนี่ยเอายางใหม่มานะครับซื้อยาง ยางตัวใหม่มาให้เลยนะครับนะครับเนี่ย ยางก็จะเบอร์ที่เบอร์ เจ็ดจุดห้าศูนย์ลบสิบหกนะครับ A จุด G นะครับ เนี่ยเบอร์ยางนะครับผมนะเดี๋ยวพี่น้องก็จะข้องใจเรื่องถามยางอีกนะครับ อันนี้พี่น้องเจ้าของรถซื้อมาแกซื้อมาอยู่ที่คู่ละ ห้าพัน บาทนะครับแกซื้อมาครับ ตัวนี้ แกไปซื้อเองนะครับผมไม่ใช่ผมซื้อนะครับอันนี้แกซื้อเองนะครับ แกซื้อ มาใส่เองนะครับ นะครับก็ประมาณนี้อย่างนะครับ นี่แหละจุดที่ผม ผมก็ <laughs> กล้ากล้าการันตีสำหรับตัวผมเลยนะครับว่าผม ผมคิดหนักกับทำพวกนี้ครับผม ถ้าทำพวกนี้พอถึงขั้นตอนทำพวกนี้ผมจะคิดหนักเลยและ บอกตรงๆเลยจะขี้เกียจพูดง่ายๆตัวนี้ขี้เกียจทำเลยครับตัวนี้นะพวกไอ้ roll bar อะไรต่างๆนี่นะครับ ผมจะขี้เกียจบอกตรงๆเลยทั้งคันทั้งคันนะผมไม่ขี้เกียจทำครับผมขี้เกียจทำไอ้พวกนี้นะครับ ไอ้ขี้เกียจทำไอ้ตัวแต่งมันเนี่ยนะครับ แล้วก็หลังคาเนี่ย ผมบอกตรงเลยครับนะ บอกโดยความสัตย์ซื่อเลย <laughs> แต่พี่น้องว่าอันอื่นอันอื่นทำยากผม ผมว่าไม่ยากครับนะ พอทำได้นะครับเพราะมันก็มันไม่ใช่งานละเอียดมันเป็นงาน ที่ เราพอถนัดนะครับพอพอจับพอเชื่อมได้นะครับแต่ไอตัวพวกทำการตกแต่งเนี่ยเป็นงานที่ต้องมาใช้ฝีมือการดัดการอะไรอู้ ผมไม่ สำหรับตัวผมไม่ชอบเลยผมบอกตรงเลยนะครับ มันมันไม่ถนัดนะครับผม ไม่ถนัดนะครับบอกตรง <laughs> นะพี่น้องนะรถทั้งคันเนี่ยผมผมผมไม่ถนัดอยู่คือสองสามอย่างนี่แหละครับเนี่ยไอ้ตัวหลังคากับไอ้ หลังคากับไอ้ตัว roll bar เนี่ยครับเนี่ย สองสามอย่างเนี่ยตัว roll bar ข้างเนี่ย นะผมไม่ถนัดนะครับผมบอกตรงครับพี่น้อง <laughs> สำหรับพี่น้องจะคิดยังไงอันนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันครับแต่สำหรับผมนี่ผมจะคิดหนักไอ้จุดนี้แหละนะครับ ส่วนอื่นๆผมไม่คิดหนักเพราะว่าผมมันก็ เราไม่ใช่งานงานละเอียดเนาะเป็นงานแบบหยาบๆหน่อยแล้วก็ จะ ทำได้นะครับจะไม่มีมีปัญหาอะไรนะครับแต่สำหรับถ้าเป็นงานละเอียดผมจะจะปวดหัวเลยผมนะครับจะยอมเลยครับ โอเคครับ นี่แหละครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ก็การตกแต่งนะครับ พอใส่แล้วก็เหมือนคนเราเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับ <laughs> ขี้ร้ายขี้ขี้ขี้ร้ายขี้เหร่ก็พอใส่เสื้อผ้าแล้วก็เออมันก็ ก็ได้นะนะครับ <laughs> อ่าครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ ก็ จะได้เวลารื้อแล้วนะครับทีนี้ก็จะรื้อทำสีละทีเนี้ยนะก็รอดู หลังจากทำสีเสร็จนะครับ เพราะว่า จบแล้วนะครับ ก็คือคันนี้ ระบบต่างๆ จบหมดแล้วนะครับก็สามารถวิ่งได้นะครับสามารถวิ่งได้แล้วนะครับแต่ผมจะยังไม่ ขับเคลื่อนนะครับผมจะรอทำสีทำอะไรเสร็จแล้วค่อยทดสอบทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะทำการรื้อแล้วก็ทำการขัด ตกแต่งรอยเชื่อมต่างๆนานานะครับเอา ขี้หมูขี้แมวออกก่อนนะครับผมนะนะครับมัน อย่างว่าผมไม่ไม่ไม่ใช่ช่างฝีมือเนาะมันก็เลยจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเชื่อมนะครับเชื่อมมันก็ผมก็งูปลาปลานะพี่น้องเนาะก็เหมือนกับเราท่านแหละนะครับผมไม่ใช่ช่างนะครับผมเป็นช่างจำเป็นช่างอยากได้นะครับนะครับ ก็ จะทำการตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับเจียให้มันดูดีขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ทำสีนะครับผมนะ โอเคครับ ก็ฝากอีกนะครับพี่น้องนะครับสนับสนุนทางอะไหล่ทาง ถ้าพี่น้องขาดวัตถุดิบตัวไหนนะครับที่ยังหาไม่ได้ก็ฝากเหมือนเดิมแล้วครับนะชุดไฮดรอลิกชุดพวงมาลัยชุด ลูกหมากชุดไอ้คอมงคอม้าชุดดุมล้อนะครับผมนะ ชุดเบาะ ต่างๆนานานะครับถ้าพี่น้องหาไม่ได้ก็ จริงจังมาได้นะครับเพราะว่าถ้า ยังไงก็ฝากด้วยนะครับถ้าอยู่แถวนครพนมเรานะครับใกล้ๆก็พี่น้องที่มาจากแถวแถวรอบนครพนมเรานะครับถ้าอยากไปซื้อของอะไร พวกชุดดุมล้อคอมาก็ฝากด้วยครับร้านสามัคคีเกษตรกลการนะครับผมนะก็ ถ้าไปก็บอกเลยครับมาจากสายงานช่างเขียวนะครับเดี๋ยวเถ้าแก่ก็จะมีส่วนลดให้นะครับผมนะถ้าพี่น้อง คนไหนที่อยู่ใกล้นะครับใกล้นครพนมนะครับร้านสามัคคีเกษตรกลการนะครับผมนะเฮียแกใจดีนะครับคุยได้นะครับผมนะ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามชมเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ